ค่าลดหย่อนสำหรับบุคคลธรรมดานะคะ เมื่อเรากดเข้ามาที่หน้าโปรแกรมเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดไปที่เครื่องหมายบวกตรงเงินเดือนได้เลยค่ะ จากนั้น ให้เลือกข้อกำหนดระบบเงินเดือนนะคะ เลือกแก้ไขข้อกำหนดค่าลดหย่อนในการคำนวณภาษีค่ะ ค่าใช้จ่าย เราจะทำการตรวจสอบค่าลดหย่อนที่โปรแกรมตั้งไว้ว่าตรงกับที่เราต้องการหรือไม่นะคะ ค่าใช้จ่ายส่วนตัวอัตรา สี่สิบ ขออภัยค่ะ ค่าใช้จ่ายส่วนตัวอัตรา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดไม่เกิน หกหมื่น บาท ตรงตามที่เราต้องการนะคะ หากลดหย่อนผู้มีเงินได้ สามหมื่น บาท ค่าลดหย่อนคู่สมรส สามหมื่น บาท คำนวณอัตราประกันสังคมอัตราที่หนึ่ง เริ่มจากเดือน ศูนย์หนึ่ง ถึงเดือน ศูนย์หก เงินสมทบกองทุนประกันสังคม ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท คำนวณอัตราประกันสังคมอัตราที่สอง เริ่มจากเดือน ศูนย์เจ็ด ถึงเดือน สิบสอง เงินสมทบกองทุนประกันสังคม ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ตรงกับที่ Case Study ต้องการแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ไม่มีการแก้ไขข้อมูลใดๆนะคะ กด เอฟ สิบ บันทึกได้เลยค่ะ